พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟัง ในหัวข้อเกี่ยวกับ ศาลเยาวชนและครอบครัว ศาลเยาวชนและครอบครัว คือ ศาลที่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญาทุกข้อหาที่เด็กหรือเยาวชนกระทำความผิด และมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีครอบครัว ซึ่งเด็กหมายถึงบุคคลซึ่งอายุเต็ม เจ็ด ปี แต่ยังไม่เกิน สิบสี่ ปี ส่วนเยาวชนหมายถึงบุคคลที่อายุเกิน สิบห้า ปี แต่ไม่ถึง สิบแปด ปี โดยให้ถืออายุเด็กหรือเยาวชนในวันที่กระทำความผิดได้เกิดขึ้น ดังนั้น บุคคลที่กระทำความผิดทางอาญาและจะต้องถูกดำเนินคดีในศาลเยาวชนและครอบครัว จึงหมายถึงบุคคลที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์ ส่วนคดีครอบครัวได้แก่คดีแพ่ง ที่จะต้องบังคับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยครอบครัว เช่น การหมั้น การสมรส คดีฟ้องหย่า แบ่งสินสมรส อำนาจในการปกครองดูแลบุตร บุตรบุญธรรม การทำนิติกรรมของผู้เยาว์ คดีเกี่ยวกับขอให้เป็นคนไร้ความสามารถ หรือคนเสมือนไร้ความสามารถ เป็นต้นผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลฟ์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ